นิมนต์ครับเพราะว่าท่าน ครับจะให้ผมอยู่ข้างหลังก็ช่วยเต็มที่ อยู่แล้วครับว่าจริงๆอยู่ผมก็อยู่กลุ่ม business หลายกลุ่มอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วผมเพิ่งได้รับเลือกตั้งเป็นประธานชมรมมิตรภาพไทยอีสานหนุ่มสาครด้วยก็เลย มันหลายเรื่องเดี๋ยวจะทำได้ไม่กี่ข้อที่นะครับ ก็เลยว่า เป็นกลุ่มสองดีกว่าหลังต่อจากคุณพิมลดีกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ได้มาน่าจะเป็นครั้งแรกครับประชุมวันนี้ก็ยินดีที่รู้จักทุกท่านนะครับว่า ไลออนทำงานยังไง
เดี๋ยวฝาก
ทำแบบไหน
ฝากหน่อยไม่ใช่ครั้งแรกท่านมาหลายครั้ง ฝากด้วยฝากด้วย
ที่โรงแรมไหมครับท่าน ครั้งแรกครับ ที่ไอหลายครั้ง นะครับ ก็ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมประชุมไลออนครับ เพราะว่า ประธานเป็นนายกก็มีแล้ว ผมก็จะต้องดูการทำงานของนายกต่อไปนะครับ ก็จะเดินตามท่าน นายกรุ่งทิพย์นะครับ เพราะว่าท่านทำงานเสียสละให้กับ สังคมเยอะมากเลยครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ